มาหาค่ะ เห็นป้าแต่งตัวสวยค่ะ เอฟ ซี มาหา
ไม่รู้จักเลยนะ ว่าชีวิตจริงอ่ะ
ไม่เอฟ ซีเขาขอถ่ายรูปด้วยไงป้าป้ายิ้มไม่สวยนะเดี๋ยวย่าถ่ายรูปให้นะ
พระสงฆ์ อธิบายเราหมดเลยนะศักนินศักดาวัฒนาดา
อ่าเอฟ ซีมาคนแล้วป้าเขาขอถ่ายรูปทั้งคู่เลย
ในเย็ด
ไม่ได้ป้าวันนี้เราเป็น
เรียกทางนู้นดิ
เฮ้ย
นางเอกเราแต่งตัวสวยเราต้องไม่ด่า
ตบปากเลย
มาตบกูสิ
ใคร
แล้วด่าทำไมเล่า
เดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
ตายนะ
กูรู้ความจริงนะ
เดี๋ยวตายนะ
มือเนี่ยจะตายเลย
ไม่บอกเขา
อืม
ช่วยเจ๊
เอาเขาขอถ่ายรูปป้าจ๋ายิ้ม
ตายกันหมดเลย
เอาขอถ่ายรูปไปเอาขอถ่ายรูปเลย
อ่ายิ้มไม่สวยป้ายิ้มสวยเงยหน้าเงยหน้ายิ้มไม่สวยนะเออวันนี้เราเป็นนางเอกเราไม่ด่าใคร
ศักนินแปลวัฒนาดาในมโนด
เช็ด
ถ่ายยัง
เอาด่าทำไมอ่ะ
เช็ด
ด่า
เช็ด
ด่าแล้วเจ๊ด่าแล้ว
นี่
เช็ด
เอา
ถ่ายรูปป้าถ่ายรูป
ไม่ฟังยี่เหี่ยวพูดดิ
ไปว่าอะไรเขากันนะ
เออดูดิป้าป้าดูดิเขามาย่าอีกแล้วอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
มาขอถ่ายรูปเออมาขอถ่ายคนดังเป็นเขาเป็นนางเอกจะมาพูดอย่างนี้อีก
ยิ้มยังเจ๊ยิ้มยัง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มสวย
ป้าจ๋ายิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มยัง
หน่อย
ยิ้ม
ยิ้ม
เฮ้ย
ไปยิ้มอีกนิดนึง
ยิ้ม
ยิ้ม
ไม่ต้องสอนกันมากนะ
มันยิ้มมันมันไม่มันมันมันไม่ค่อยนั่นต้องยิ้มนิดนึงมันไม่สวย
ชีวิตจริงเรานะ
เขาบอกให้ยิ้มก็ยิ้มสิ
ไอ้สัส
อืม อ้าว
มึงเป็นใครมาบัญชาการกูอย่างเงี้ย
เจ๊นั่งเรียบร้อยเจ๊ทำไมเจ๊หันหลังอย่างนี้เอาตูดไปข้างหน้าไหม
อืมอืม อืม อืม
มึงก็มาหันคุยบนบ้านกูทำไม
อ๋ออ๋ออ๋อท้องหน้าท้องหน้าท้อง
เอายิ้ม
พระกำลัง
ยิ้มก่อน
พระจัดสรร
ไปยิ้มไม่สวยต้องยิ้มสวย
เอามองกล้องยิ้มก่อน
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อืมยิ้มยิ้มยิ้ม โอ้โหอืมเป็นไง
ไอ้ตีบอกว่าถ้าตบให้ตบกลับ
อืมเอออ่ะอ่ะอ่ะ
อย่า
อ่ะไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้เยอะพี่โนดมากันหมดนะ
ไม่เอานะป้าไม่เอานะไม่ผลไม่ทำมันพ่นเพิ่นอะไรนะ
มึงเป็น
อย่า
ร่างกายสาธยายอะไรมาทำกับกู
การจัดสยาย
พระสงฆ์บอกเราหมดเลยนะ
เกงขาดเจ๊โกงขาด
เกลียด
เขาเรียกผ่าข้าง
นี่ทั้งตัวชอบเลยนะเกลียดหมวกอะ
อืม แสกผ่าข้าง
ใครทำกับเราอย่างนี้
มาบอกอะไรกระโปรงกระเปิงขาดมั่วแล้วเนี่ย
ตายโดยอัตโนมัติ
แต่งวันนี้ไม่เหมือนเจ๊ต้อยแล้วนะ
ฮะเหมือนเหมือนอะไรอะเหมือนพี่ห
ทำงาน
เดี๋ยวให้อายุอายุสวอก่อนนะ
ลุยอะ พี่หลุยเหมือนพี่หลุยมากเลยนะ
อายุสวอก่อนนะแม่ลูกนะ ให้ตะวอก่อนนะเดี๋ยวดูอาจารย์หมอให้รออาจารย์หมอก่อน
เจ๊ไว้
มันตายจริงๆนะ
เวลานั้นหนีไปเวลานั้น
อืม
จะจัดการที่บ้านรัตนานะ
อืม เอาหมดจะผ่านหน้ากล้องฉันก็ผ่านซะงั้นอ่ะ
พังบ้านน่ะเหรอ
กูจะ ฆ่าคนตาย
คลิปหลังที่ป้ายังไม่ลงป้าลองให้อาจารย์หมอลงก่อน
มา
เดี๋ยวย่าเอาหน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้ด่าเมื่อกี้ถุยนายใส่ต๋อง
ไม่เอาป้าไม่ไม่พ่นน้ำลาย
เออไม่
โอ้โหเจ๊มันแต่งเรื่อง
ห้ามทำไม่ ไม่
ไม่ใจ
เมื่อกี้ถุยใส่ต๋องจริง
ให้พ่นไม่ให้อะไรนะไม่งั้นย่าตีปากนะเพราะออกงานนี่ไม่ได้นะ
โอ้โหหนูไม่ได้ทำเลยนะบ้านหนู
ยิ้มด้วยป้า
เอออย่า
นะ
ยิ้มด้วย
ทำ
ต่อยต่อยต๋อง
ดูหน้าเห็นหน้าเขาเหรอ
ทำในสิ่งที่ดีๆ
ต๋องอยากให้ต่อย
แต่งเรื่องนะเดี๋ยวพี่โนด
เข้าใจเปล่า
ต๋องไม่ได้ฟ้องป้าจะ
มา
เออทำในสิ่งที่ดีๆไม่เอา
นี่ยาย่า ยาย่าต่อยปากให้หน่อยดิต๋องไม่อยากทำต๋องเป็นผู้ชาย
เขาว่าอะไรป้าเขาว่าอะไร
ต่อยปากให้ต๋องหน่อย
โอ้ยปากมึงนี่ก็ตายโดย
เออ
ต๋องเป็นผู้ชายต๋องทำ
อัตโนมัติ
ไม่ถ้าเขาด่าหรืออะไรย่าทำถ้าเขายังไม่ด่าไม่อะไรย่าจะไม่ทำลองให้เขาว่าว่าก่อน
น่าเกลียด นี่ไงนี่ไงไอสะอีสะนี่ไงจะจะเลยนี่ไง
ป้าด่าเขาเหรอ
เองเลย มันแต่งเรื่องเองเลย
เออ
นี่
หนู
ไม่
ดูปากยืนอยู่เมื่อกี้นี้
กูไม่ได้ออกจากถ้อยคำกูเลยไอ้หน้าเฮียเนี่ย
อ่าอ่าเห็นไหม
ไอสะอีสะเมื่อกี้นี้
เฮ้ยกูเจ๊ก็เป็นคนดีนะ
ด่าแกด่าแก
เออ
ไอโยมฉีกกระโปรงเข้าไปเนี่ย
ไปเลยพี่ชายไป
เอาขาด
พวกมึงแต่
นี่กระโปรงกระโปรงขาด
แบบนี้พระก็จะให้คนมา
นี่
นี่เขาเรียกชุดแสกเขาผ่าข้างโอ้โหนี่ไม่
ยิงโดยอัตโนมัติ
โอ
เข้าใจกันเลยเป็น้เด็กไม่ไม่วัยรุ่นกันเลยนี่เขาเรียกผ่าข้าง
ย นี่อีเหี้ยนัดเลยนี่
อ่ะ
ตายเจ๊มันดำเนิ เรื่องอย่างนี้นะ
ป้าด่าเขาหรือเปล่าป้าด่าเขาเปล่า
ไม่ได้ด่าเลยมันด่าตัวมันเองนะ
ชัดเลย
เออเรา
โอ้ยชัดชัด
เราเป็นนางเอกอ่ะ
โอ้ชัดเลย
กูสวดภาวนากูนะ
เอาก่อนคุณรำคาญ
กูเห็นเจ๊เขามานั่ง
โอ้ย เออถอดเถอะ
ภาพไม่ชัด
อย่างนี้
ถอดถอดแล้วสบายไปเยอะโอ้ยถอดแล้วหล่อว่ะ
มึงเนี่ยเดี๋ยวพี่นกมายิง
สวยสวย
อ๋อ
เออใช่เราเป็นนางเอกกับป้าใช่ไหม
ปากมันเนาะ
ถอดแล้วหล่อว่ะ
บ้านเราก็ตระกูลดีป้าเป็นนางพยาบาลด้วย
เจ๊ก็มาดีตลอดนะไอ้นี่ละ
เออเจ๊จุกก็เย็บผ้าด้วยป้า
ปากร้ายใจร้อย
เจ๊วัฒนาก็หาของขายไงป้าเข้าใจป่ะนะแล้วข้างล่างป้าเลี้ยงหมูด้วยนะข้างบนก็ขายของไง
นี่
ป้าบอกใส่หมวกหล่อ
เจ๊พูดดี
เออ
มากเลย
แล้วพี่แถวนี้ก็เป็นตำรวจด้วยเพื่อนฝูงเยอะมากเลยนะป้าเนอะเนี่ยพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
นี่แหละ
เบื่อมากเลยต้องมาอธิบายอ่ะป้า
ใช่ใช่เจ๊
ใช่ไหม
พระให้ออกมาจากใจนะคนที่เฮียนะ
เออเนี่ยเป็นไง
เนี่ย
อืมอืม
โอ้ยมาเบียด
เอาไม่เกี่ยวเอาไม่เกี่ยวเอาไม่เกี่ยว
เอ๊ะใส่หมวกอะ
มึงไงเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัตินะพระพูดกับเราอย่าง
อุตส่าห์นั่งเฉยๆนะเนี่ย
เนี่ยมาถอด
นี้เลย
นั่งเฉยๆนะ
หมวกมาถอดหมวกหล่อมากเลยใส่หมวกอะสวยสวย
เฮ้ย
นี่สวย
ป้าต้องบอกเราสวย
นี่
ไปที
สิเราเป็น
แสงไง
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องอย่างนี้นะกูรู้ชีวิต
นางเอก เออ
มึงกับใคร
จริงบ้าน
เออเออ
มึงหน้าหมา
เออ
มึงกับ
น่ะ
เออเมื่อใคร
ใคร
ยี่
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวก็ตายไปเลย
อืม อย่าอย่าวันนี้ก็วันนี้ก็เป็นนางเอก
เดี๋ยวบ้านกูก็ บ้านหนูก็เดี๋ยวก็เกิดขึ้นจริง
ใช่ ใช่ใช่เกิดขึ้นจริง
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
พอสถาน
นายใสอิ่ง
เอออืม
กูอยากตีปากเลย
อย่านะ
เจ๊ดูมันพูดนะ
ใช่เอาคนสวยนะมาว่าไม่ได้นะ
แต่ละพูดแต่ละคำนั้นมันกระซิบที่หูด่ายาหยาบคายนั่นเลย
เขาว่าอะไรว่าอะไรเขาว่าอะไรพูดอะไรพูดอะไรป้าเขาพูดอะไรเดี๋ยวจะจัดการฮะเขาพูดว่าอะไรเขาว่าอะไรป้าเขาว่าอะไรป้าบอกนี่บอกญาติดิเขาว่าอะไร
พูด
ทำไม
เฮ้ย
อะไรเขาว่าอะไร
โยให้โยให้เขากัดที
ฮะ
ไม่เจ็บกูเคยแล้ว
เขาว่าอะไรป้า
อย่าไปฟังที่เฮีย
เขาว่าอะไร
พูดดีไม่ดี หยาบคาย
เธอมาว่าฉันได้อะไรเธอมาว่าฉันทำไม
อุตส่าห์บอกว่านี่
เออ
เจ๊เขาเป็นคนดีนะเขาพูดอย่างเนี้ย
เออเออเขาว่าเขาบอกญาติเป็นคนดี
เขาบอกนี่นี่ไปใส่ร้าย
นะป้า
มึงมาแต่งเรื่องกันนี้เนี่ยกูจะถีบอย่างนี้เลย
โอ้ยใหญ่ใหญ่
ระวัง
มึงนะพี่โนดนะ
อันนี้เราไม่ได้นุ่งเกงในอย่างเดียวนะคะเรานุ่งเอ่อเป็นกางเกงสเตย์ขาสั้นให้แกด้วยนะคะไม่ต้อง
นี่เก่งด้วย ได้ไม่ได้
เดี๋ยวชีวิต
กลัวว่าโป๊แต่คือว่า
ชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นแล้ว
มันเป็นชุดที่ว่ารัดรูปแต่เรา
พระสร้างสรรค์บ้านเรา
ป้องกันให้แกทั้งสองอย่างเลยไม่ต้องกลัวค่ะ
เขาเรียกว่าชุดรัดล่าง
เป็น
รัดล่างเหรอ
รัดรัดรูป
อ๋อ
รัดล่างนะคนตายนี่ยังยังไม่ตายยังเป็นอยู่จะมารัดล่างรัดล่างอะไร
พระสงฆ์พูดเลยอย่าไปพูดกับคนปากหมานะ
เออ เนี่ยไม่ไม่เข้าใจไงแต่ย่าฟังแล้วเวลาเขา
ศักนินรัตดา
นี่
พูดถึงว่าป้าย่าขึ้นไงมันขึ้นไงอารมณ์มันขึ้น
วาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสาย
อารมณ์มันขึ้น
เดี๋ยวใส่ชุดนี้เดี๋ยวพาไปรับป่าช้า
ลุ่ง ดูมันพูดนะ
ดูดูดูพูดดิดูพูดดิ
ไปไหม
เออ
มึงไปรับควายดองดิ
แน่เดี๋ยวไปด้วยกัน
นี่หน้าอย่างมึงเหรอจะไปบ้านกูได้อ่ะ
เออ
แล้วไปอย่าไปนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวเขาจับห่อผ้าหรอก
เออ เออ
พระพระสงฆ์พูดกับเรา
ให้รู้สึกบ้าง
ต่อเนื่องเสมอต้นเสมอปลายเลย
เราเราอยู่จังหวัดอะไรป้าบอกเขาเลยจังหวัดอะไรเราอ่ะ
ไอเนี่ยบาดหน้าได้เลยบอกให้
บอกเขาเลย
ใช่
บาดหน้านะ
เดี๋ยวบ้านกูก็เกิดขึ้นจริงนะ
เดี๋ยวเสร็จจากงานเสือเพ่นแล้วเราก็จะไปรับงานเอ่อนักร้องอ่าอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ต่ออีกทีหนึ่งชุดเรานี่ได้ได้หลายงาน
เก็บปลาหมอ
เออ
ใครแต่งให้ใครแต่งให้เราเนี่ย
เราเสร็จจากงานเสือเพ่น ไม่ใช่ป้าเดี๋ยวเราไปรับรับจ็อบไง
ไม่ไปนะ
แต่งไงเรานี่จะชอบนะเนี่ย
ไปรับจ็อบ
ใครใจเราเนี่ยเราชอบนะ
จะชอบนะ
นี่นี่
ที่มันพูดนะ
เออเขาอิจฉาเราไงป้าเขาอยากใส่ไง
นี่นี่
มึงเฮี้ยๆเดี๋ยวพระก็ดัดแปลงนะเสกแล้วก็สับแล้ว
เออ
นี่
ก็กระทืบ
เดี๋ยวดินี่
เออเออเออเขาอยากใส่ไง
นี่นี่
บ้านกูไม่ใช่หน้ามึงเลย
อ้าวแล้วมึงมานั่งบ้านกู
เออ
ศักดินรัตดา
ทำไม
เออ
วัฒนาดานัยมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงนะมึงไอ้หน้าเหี้ย
เออ เออ
แล้วมึงมานั่งบ้านกูทำไม
เออเออใช่ใช่ใช่
มึงอะไรมานั่งบ้านกูเนี่ยเหี้ย
บ้านเราป้าบอกเขาเลยบ้านเรา
เราเขาพูดเขาพูดไม่เป็นไรนะเราพูดบ้างโอ้โหเมื่อวานโกรธ
เออ เออทำไมอ่ะ
เจ๊มันไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านหนูเลยนะ
ก็จะไม่ใช่ชีวิตจริงอะสิเนี่ย
คำพูดเนี้ยไม่เคยออกจากปากสอง
เนี่ยเจ๊ก็เป็นคนดีตลอดชีวิต
เออเขาอิจฉาไงป้าเขาใส่ชุดป้าเราไม่ให้ใส่ไงเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ รักกันเข้าไปเถอะ
สำหรับ
รักกันเข้าไป
ที่สร้างสรรค์
อุ้ยอย่ากระซิบดิ
ใช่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 
มึงนะพี่โนตก็จะยิง
ไม่ชอบคนกระซิบนะ
กูนะกูจะกระทืบมึงอ่ะ
เออกูจะกระทืบมึงอ่ะนึกก่อนนึกนึกก่อนนึกก่อน
เออเดี๋ยวพระสงฆ์เอาจริงนะ
อย่ากระซิบนะคุยให้เห็นนะให้เห็น
เออเออ
เอ้ยมึงไม่ต้องบงการไอ้ปากก็ตีน่ะ
แล้ว แล้วกระซิบทำไมเอ้า
เออกูกระซิบกับเขา
ดูดูป้าป้าดูคนนี้ทำหน้าตาเลยมันเหมือนปวดขี้ไงนู่นเนี่ยเนี่ยป้าดูคนเนี้ย
นินทา เป็นผู้หญิงชอบนินทา
ตอน ตอนนี้พระกำลังทำพิธีเลย
เฮโยเทวีผมแบบนี้แม่งเหมือนหนังเรื่องพี่ขาวทองกวาวยังไงไม่รู้อ่ะเนี่ย
สับสับแช่ง นั่นแหละ
โบราณโบราณ
โคตรโบราณอ่ะ
วินเทจ
นะ
วินเทจ
เนี่ยนะ
อืมวินเทจ
มันเหมือน <laughs> แล้วพี่ทองแล้วแล้วน้องทองกวาวล่ะ
นี่ไงน้อง
เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
ทองกวาวอ่ะ อืม
กูไม่ใช่น้องทองกวาวหรอกนะ
นี่ไม่ใช่ทองกวาว
ไม่ใช่ใช่
อันนี้อันนี้ทองม้วน
ไหน
มึงมึงไง
สีน้ำตาลเลยเนี่ยไม่
มึงไอ้สักกระเบือ
เอา ยายหน่อยจะไปว่าป้าเขาเป็น
ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยสักกระเบือ
ไม่ต้องพูด
แหนมป้าย่นได้ไงโอ้โหแกนี่ทำไมเขาแต่งตัวออกสวยเนี่ย
ลุก
ยก
เนอะ
จะดู
อย่ายก
เจ๊เดี๋ยวหนูก็ถอดแล้วนะหนู
หน้าท้องเด็ก
ใช่ใช่เรา
ไม่ได้แต่งตัวอย่างเงี้ย
ก็ดูหน้า
เออใช่ใช่เรา
ก็ไม่ถอดเราก็
ท้องอะหลาม
เราเรา
ไม่ถอด
ขนาดนั้นน่ะท้องมาสองเดือนแล้วมั้ง
ออกงาน ป้าดูเขาว่าเราเป็นข้าวหลามตัดพูดมีปาก
นี่
แหนมป้าย่นอ่ะ
อย่างเงี้ย
อย่ามาบอกเจ๊ท้องนะเจ๊ไม่ได้ขี้เฉยๆเนี่ย
เออโอ้ไส้เน่าแล้วเลยนะ
แต่ละคนพูดนะพระสงฆ์ก็
ไม่ได้ขี้มากี่วันแล้ว
เออ
จัดสรรนะ
เออเออ
กระทืบ
สภาพนี้แปดปีได้นะ
กระทืบกันอยู่นั่นแหละ
ไม่ไม่ได้ขี้มากี่วันแล้ว
สภาพนี้ไม่เป็นวันเป็นปี
นี่รู้นะรู้จักเอากระโปรงกระโปรงเหน็บนะตรงนี้มันผ่าไง
ไม่ต้องมาถามกูเลยปากส้นตีนเนี้ย
นี่แต่ที่ฉันฉันรู้ๆนะน้องจาระบีอ่ะ
อ่า
จะอิจฉาป้าตรงไหนอ่ะให้ทาย ดูสายตาน้องจาระบี
คนแบบนี้น่าอิจฉาเลยเหรอ
เอาให้ทายว่าส่วนไหนอะในร่างกายป้าน่ะส่วน
เออ
อ่าส่วนไหน
ไหน นี่น้องจาระบีเขาอยากมีแต่นี่คนนี้เขามีแบบไม่ต้องเสริมครับของตัวเองครับ
นี่ นี่
ไม่ต้องเชิญพูดอะไรทั้งนั้นนะเจนะ
ดูไหม ดูเขาดูสายตาไงป้า
นี่แต่บีเขามีแต่แต่น้องบีเขามีนี่
ย่าเห็นสายตามอง ทำไม
นี่มีหรือเปล่า
นะ เออ
ไอ้สัตว์
อ้าว
ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
ชีวิตจริงกูรู้อะไรดีๆนะ
เขาเขาด่าแบบมีมารยาทนะอ่าด่าแบบผู้ดีอ่ะ
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นจริงนะศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลูก
เดี๋ยวให้ด่าผู้ดี ฮะ
ไม่เห็นนะเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นนะเนี่ย
ฮะ เออป้าเข้าใจปากป้าดูเด็กดู
อ้าวอ้าว
เขาดัน
คนอย่างนี้วะ
เขาดันมือผม
ทำกันอย่างนี้นะเดี๋ยวความเหี้ยก็เกิด
ไม่ใช่ของนะ
ป้าดูดิ
ขึ้น เดี๋ยวกูรู้จริงนะ
ดูดิ ป้าคนนี้จะตีปากป้าอีกแล้ว
ไม่อยากตีมากเลยไม่กล้า
เออพี่โนดพี่ดนัยกูมากันเต็มเลยนะ
ดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจะตีย่าจัดการเองย่าจะปัดมือเขา
นี่ นี่
จะตีจะมาตีปากตีปากป้าได้ไง
ถ้า ถ้าใครอยากให้ให้ไอ้ต๋องตีปากป้าจ๋านี่
เออเออ
กดหนึ่งมาเลย
เออ
มาป้า
เออ
อ่ะเอาละเอา
มาเร็วเร็ว
อ่ะ